ละคำนางเอ๋ยเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วสติเพศความเต็ม บ่มีเป็ดมีเข้มคืนคม อารมณ์ร้อน สั่งสินอนเดียวแรงแรงหายใจเป่าลูกแม่เอ๋ยพ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบาดยามเท่าดอกแก่กาย สั่งสินอนได้ดูอยู่คือปูกามคงฝูงญาติวงพี่น้องสิมองหน้าดอกเบิงไผ่ คิดบางแน่ตั้งแต่เขาก่อนกี่สิบเจ็ดปีล่วงได้พอเจ้าใส่ไล่ขาด ละแม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดว่าพ่อนำเตือน ขอจับมือใบท้ายขอจับแขนใบไหลเว้าคนอื่นกะบ่ได้พ่อปานสร้างดอกทวงนางพ่อปานสร้าง ดอกทางดัง และพ่อปันตังติดแหวแล้วขอคำน้ำกินไก่บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่เดยโอ้ยบ่คือ แถม แม่นพอมัน คมในสวงโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยละนา